การบริหารทุนขั้นสูง Advanced Money Management คืออะไร การบริหารทุนขั้นสูง เป็นกระบวนการวางแผนและจัดการเงินทุนอย่างมีระบบเพื่อควบคุมความเสี่ยงเพิ่มโอกาสทำกำไร และรักษาเสถียรภาพของพอร์ตการลงทุนในระยะยาว ไม่ใช่เพียงแค่การตั้งจุดตัดขาดทุน หรือแบ่งเงินเทรด เป็นไม้ๆเท่านั้นแต่หมายถึงการออกแบบ ระบบบริหารเงิน ที่ตอบโจทย์เป้าหมายการเทรด หรือการลงทุนของแต่ละบุคคล พร้อมทั้งมีวินัยและความต่อเนื่องในการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด หัวใจสำคัญของการบริหารทุนขั้นสูง 1. Risk per trade การกำหนดความเสี่ยงต่อการเทรดแต่ละครั้งการบริหารทุนขั้นสูงเริ่มต้น จากการตั้งค่า ความเสี่ยงต่อการเทรด 1 ครั้ง หรือ Risk per trade ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์สูงสุดของเงินทุนทั้งหมดที่ยอมเสียได้ต่อ 1 ออเดอร์ เช่น หากคุณมีทุน 100,000 บาท และตั้งใจจะเสี่ยงไม่เกิน 2%ต่อครั้งหมายถึงคุณยอมขาดทุนได้สูงสุด 2,000 บาท ในแต่ละไม้ไม่ว่าคุณจะเปิดกี่ไม้ต่อวันก็ตาม หลักการนี้จะช่วยให้คุณควบคุมขาดทุน ในกรณีที่ตลาดเคลื่อนไหวสวนทางกับแผน โดยไม่กระทบต่อพอร์ตในภาพรวมอย่างรุนแรง 2. Position sizing การคำนวณขนาดการลงทุน Position size หลังจากกำหนดความเสี่ยงต่อครั้งแล้วขั้นต่อไปคือการคำนวณขนาดออเดอร์หรือจำนวนสัญญาที่ควรเทรด ในแต่ละรอบ โดยคำนึงถึงระยะห่างระหว่างจุดเข้า entry กับจุดตัดขาดทุน stop loss ตัวอย่างเช่นหากคุณตั้ง stop loss ไว้ 100 จุดและยอมเสี่ยง 2,000 บาท ต่อไม้ขนาด position ของคุณคือ 20 บาทต่อจุด 2,000 บาทหาร 100 จุด การคำนวณแบบนี้จะช่วยให้แต่ละออเดอร์มีขนาดที่สอดคล้องกับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ 3. Dynamic Position Sizing การปรับขนาดออเดอร์ตามสถานการณ์จริง ในระดับที่สูงขึ้น เทรดเดอร์จะไม่ใช้ขนาดออเดอร์เดิมๆทุกครั้งแต่จะปรับเปลี่ยนตามขนาดพอร์ตและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเช่น หากพอร์ตเติบโตขึ้นอาจขยายขนาดออเดอร์ให้ใหญ่ขึ้นตามสัดส่วน แต่ถ้าเกิด drawdown ขาดทุนต่อเนื่อง ก็จะลดขนาดลงเพื่อปกป้องเงินทุนการทำแบบนี้ช่วยให้คุณสามารถเพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนที่มากขึ้นในช่วงขาขึ้น และป้องกันการล้างพอร์ตในช่วงตลาดไม่เอื้ออำนวย 4. Portfolio Management การบริหารทั้งพอร์ตอย่างเป็นระบบเทรดเดอร์ขั้นสูง จะมองภาพรวมของทั้งพอร์ตแทนที่จะโฟกัสแค่ไม้เดียว หรือสินทรัพย์เดียวคุณควรกระจายการลงทุนไปหลายสินทรัพย์ เช่นทองคำ คริปโตหุ้นดัชนี ลดความเสี่ยงจากการกระจุกตัวอีก ทั้งควรมีการตั้ง Max Drawdown หรือขีดจำกัดการขาดทุนรวมของพอร์ต เช่น หากขาดทุนเกิน 10%ต้องหยุดเทรดทันทีเพื่อป้องกันการล้างพอร์ต ในกรณีเกิดเหตุการณ์รุนแรงไม่คาดฝัน 5. Compounding การทบต้นผลกำไรอย่างมีระบบหนึ่งในจุดแข็งของการบริหารทุนขั้นสูงคือการใช้ พลังทบต้น ให้เงินทำงานต่อเงิน โดยเมื่อพอร์ตเติบโตคุณจะค่อยๆ เพิ่มขนาด position ให้เหมาะสมกับขนาดทุนใหม่ ทำให้กำไรเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในระยะยาว แต่หากพอร์ตเล็กลงหรือขาดทุนคุณก็ต้องลดขนาด position เพื่อรักษาเงินต้น 6. Loss limit การจำกัดขาดทุนสูง